สวัสดีครับ นายฮ้อยเเม่งครับผม ครับ มื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาจับงัวครับ ไอ้ชุดนี้เป็นงัวแม่ลูกเด้อครับเนี่ย เนี่ย ตัวกำลังควงจับอยู่เนี่ยครับเนี่ย แต่ว่าเพิ่นขายแต่แม่อย่างเดียวครับ ลูกเพิ่นสิเอาไว้ ลูกเพิ่นผสมพันธุ์อิหยังไว้บุเนี่ย ลูกบราห์มันหลอดเพิ่นล่ะ บัดนี้เพิ่นสิขายแต่แม่มันว่าซั่น มันก็ได้หลายเดือนแล้วครับ พอสิหย่าได้แล้วล่ะ ลูกมันก็คึกคักนะ คล้องแม่ได้แล้ว บัดนี้ก็รอเปิดหน้าคอกอยู่ เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งสิคล้องจับลูกมันมัดไว้เด้อครับเนี่ย เนี่ยลูกมันงามอยู่ครับ เพิ่นย้านมันบ่อยู่คอก ย้านมันแล่นแหก แม่มันบ่อยู่อะ เพิ่นก็เลยให้คล้องไว้ให้ก่อน ตัวกำลังจับนี่ เพิ่นว่าเป็นลูกบราห์มัน แต่ว่านายฮ้อยเเม่งเบิ่งเป็นลูกผสมครับ เป็นลูกผสมบราห์มันเฮานี่แหละ แต่ว่าแม่มันอาจสิเป็นงัวนมหรืองัวเด้าอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็เบิ่งบ่ค่อยออกมาแล้วนะครับ บ่เบิ่งจากคร่าวๆ ครับ เพราะว่าคันแม่นบราห์มันแท้ หนอกมันต้องตั้งครับ โหนกมันหรือหนอกมันนะครับ อันนี้ว่าหนอกมันทะลุคือจั่งพวกลูกงัวเด้าหรืองัวนมนะครับ ประมาณนี้แหละ ตัวว่างหั้น 16 คะแนน 16 แต้มนะครับ ขึ้นรถว่างหั้นนะ เปรียบเทียบเบิ่งราคาเอาครับพี่น้อง ว่าราคาเป็นจั่งใด นี่ก็มาบ้านอีกบ้านหนึ่งครับ เพิ่นน้องแชมป์ครับ ที่ว่าเลี้ยงงัวคอกนี้อยู่ประมาณ 80 ตัวแล้วครับเนี่ย เพิ่นได้ที่เลี้ยงใหม่อีกแล้ว 180 ไร่ว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดหยังเลย เป็นไฮ่ร้าง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดของอิหยัง เพิ่นก็เลยให้หลานเพิ่นมาเลี้ยงว่าซั่น ฝากเอางัวมาฝากให้หลานเพิ่นเลี้ยงว่าซั่น น้องแชมป์เพิ่นก็รับปากครับ ว่าเลี้ยงให้เจ้าของที่เพิ่นพร้อม กับพี่น้องกับน้องแชมป์นั่นล่ะ เจ้าของฟาร์มครับ แชมป์ฟาร์มงัว นี่ก็สิเปลี่ยนพ่องัวใหม่ครับเนี่ย ให้นายฮ้อยเเม่งมาจับ ว่าอยากได้พ่องัวใหม่ กับหลากหลายหลายสีครับชุดเนี่ย เป็นลูกบราห์มันไกลๆ หลายตัวแล้วครับ งามๆ ว่าซั่น อยากสิได้เลือดดีกว่านี้มั้งครับเนี่ย อยากสิได้เป็นเลือดร้อยขึ้นไปพุ้นล่ะ เพราะว่างัวในคอกก็เบิ่งแล้วก็มี คันแม่นจดเอฟก็สิได้หลายตัวครับ งามๆ หลายตัวอยู่ เฮ็ดเขาก็เฮ็ดเขาเองครับเนี่ย จับเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังเอง แต่งตัวเอง ลูกมันตัวน้อยๆ ที่ว่าเฮ็ดเขาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเขาไว้งามๆ หลายตัวครับเนี่ย ที่ก็ได้เลี้ยงให้พี่น้องกันครับ 180 ไร่ หญ้าหลายๆ จะสิกินทันบ่บุหญ้า หัวแต่เข้ามาว่าซั่นแปลงนี้ มันสิแล้งก่อนซะมั้ง จักหน่อยก็สิได้ไปลงนาอีกแล้วว่าซั่น น้องแชมป์เพิ่นบอกว่าจั่งซั่นครับเนี่ย ขยันครับ สองเจ้าสองพี่น้องเนี่ย ซุมลูกมันน้อยๆ ก็เดี๋ยวให้มันใหญ่จักหน่อยว่าซั่น เดี๋ยวสิให้น้องฮ้อยเเม่งมาเบิ่งเอา สิขายอยู่ดอกว่าซั่น แต่ตัวแม่เพิ่นเฮ็ดเขาไว้งามๆ ครับเนี่ย เฮ็ดเอง เฮ็ดเองซ้ำ บ่ได้ไปจ้างผู้ใดดอก เด็กน้อยหัวแต่อายุ 19 นึงครับ คนหนึ่ง 18 19 อยู่ ขยันแท้ เลี้ยงงัวมาหลายปีเติบแล้วครับเนี่ย เนี่ยกำลังจูงขึ้นมาเลยครับพี่น้องเนี่ย เป็นบรามันหัวโล้น สีขาวๆ ราคาก็ 30 คะแนนครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้เนี่ย 30 แต้ม 30 คะแนน เปรียบเทียบเบิ่งเอาครับพี่น้อง งัวก็อยู่ได้ก็สิประมาณจักใกล้ๆ 30 เดือนหรือ 30 เดือนแล้วครับ ก็กะประมาณเอาครับ อยู่ประมาณนี้แหละ เปรียบเทียบเบิ่งในราคาระยะว่าเดือนนี้ครับเนี่ย เดือนตุลาเริ่มขึ้นเดือนพฤศจิกานะครับเนี่ย เดือนนี้ก็พฤศจิกาเริ่มต้น ว่าราคางัวเป็นจั่งใดเนี่ย ราคาจากหน้าคอกครับพี่น้องเนี่ย สายขุนสาย หรือสิเอาไปเฮ็ดพ่อต่อก็ใช้ได้ครับเนี่ย 30 แต้ม 30 คะแนน ราคาจากหน้าคอก นี่ตัวนี้ทางนอกโดนเขาซนว่าซั่น จากงัวอ้วนก็เลยผอมเลยบัดนี้ ต้องเอาไว้ข้างนอกครับ พอเจ็บแล้วตัวอื่นก็อยากสิซ้ำมันอยู่หั่นล่ะ มันเป็นเชือกคออยู่ครับเนี่ย เคยดึงเคยหยังมันอยู่ ก็ขึ้นรถง่ายอยู่ดอก เนี่ยเบิ่งเอาครับพี่น้อง ความสูงก็อยู่ประมาณจักใกล้ๆ 150 อยู่ดอก เปรียบเทียบเอาราคาเบิ่งกับตัวก่อนนะครับ ราคาตัวนี้ก็เปรียบเทียบใส่ว่า ตอนพู้นกับตอนนี้ราคาแตกต่างกันหลายปานใด นายฮ้อยเเม่งก็ว่าบ่แตกต่างหลายปานใดดอกครับ เพียงว่าแต่ระยะนี้ทรงสิคล่องออกกว่าเก่าหน่อย เสร็จจากคอกพุ้นก็มาเบิ่งอีกคอกใหม่ครับ ตัวนี้เลือดร้อยเด้อครับเนี่ย ตัวสีหมอกๆ เนี่ยเพิ่นเอามาลงใหม่ครับตัวเนี้ย เพิ่นซื้อกับไอ้พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ นี่ก็ให้นายฮ้อยเเม่งมาเบิ่งครับเนี่ย อยู่ใกล้ๆ เขาก็ล่ะ เพิ่นน่ะบ่เลี้ยงดีๆ ฝูงนี้แต่ก่อนก็หลายคักหลายแน่ครับ ฝูงเนี่ย ฝูงนี้ก็ 100 เมื่อก่อน 100 กว่าโตครับพี่น้อง แจกลูกแน่ ขายแน่ เบิ่งเจ้าของเบิ่งครับ สูงบ่สูงก็ได้ นายฮ้อยเเม่งก็พามาซื้อหลายเที่ยวแล้ว คอกนี้ก็ได้ พ่อเก่ามันเป็นสีแดง ลูกงัวสีแดงก็หลายโต นี่ก็มาเบิ่งตัวหนึ่งว่างัวออกลูกบ่ได้ว่าซั่น แล้วก็สิมาเบิ่งงัวรุ่นนี่แหละครับ รุ่นนางๆ ที่หันหน้ามาจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวตอนจับสี่ตัวแล้วฮ้อยเเม่งสิบอกว่าจักแต้มจักคะแนนครับเนี่ย คอกนี้สามตัวครับ งัวออกลูกบ่ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งก็สิไปให้หมอเพิ่นเอามาออกให้ สิลองเอาออกเบิ่งสิออกได้บ่เนี่ย ต้องลองครับ เพราะว่าคอมันพับว่าซั่น สำคัญแต่บัดนี้ มันเป็นตั้งแต่ช่วงเช้าพู้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้หมอเพิ่นมาตรวจเบิ่งสิเฮ็ดจั่งใดวิธีเอาออก นี่เบิ่งความสูงของเจ้าของคอกเพิ่นครับเนี่ย คอกก็สูง 150 เอา คิดเอาโลด เอาอกพาดได้ปานใดก็ได้ครับ โม้ไปหลายอยู่ ผมว่าแปะๆ สุดละ 200 พู้นละ ตัวนี้ก็เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงร้อย เพิ่นหัวแต่เอามาลงเนี่ย ตกลงกับเพิ่นก็เสร็จแล้ว ก็อยากสิมืดๆ ค่ำๆ จักหน่อยแล้วครับเนี่ย ไปยามแลงเสร็จจากคอกอื่นไปก็ได้ เนี่ยแม่ที่ว่ามันออกลูกบ่ได้ครับเนี่ย เพิ่นก็ลองให้คนมาล้วงเบิ่ง คอมันพับ เพิ่นว่าออกบ่ได้ว่าซั่น เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งสิลองให้หมอมาเอาออกเบิ่ง กว่าสิตกลงกันแล้ว กว่าสิได้จับมามืดแล้วก็ค่ำๆ ครับเนี่ย นี่นางนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ได้ เป็นงัวเม็ดงัวหยังได้อยู่ครับเนี่ย สูงอยู่ประมาณ 125 ที่ได้อยู่ดอก 120 25 เลยนะครับ ตัวว่างหั้น 11 คะแนน 11 แต้มครับ ว่างหั้นนะครับ บ่ได้เห็นชัดเลยครับ เปรียบเทียบตัวแดงๆ นางๆ ครับ แต่ว่าหนังบ่ค่อยดีดอก หนังท้องบ่ค่อยหย่อนไปดอกครับพี่น้อง เป็นงัวทรงหนังคอดีอยู่ แต่เป็นงัวทรงมาม่า เขาว่าจั่งซั้นล่ะ หนังท้องเพิ่นบ่ค่อยหย่อนปานใด นี่ขึ้นไปแล้วก็ต้องส่องไฟจับเอาครับ ของตัวผู้ มืดไปก็โยนยากสิแหละครับเนี่ย มองบ่ให้เห็นหัวมัน ต้องเตรียมไฟมาตลอดครับพี่น้อง เพราะว่าคันบ่เตรียมไฟมาก็มันมืดมาก็ต้องเคยแล้วครับ ต้องเอาไฟรถส่องกว่าสิคล้องได้ นี่ก็เตรียมไฟหน้าไฟหยังมาส่องคล้องพร้อมเลย ที่จับมื้ออื่นเช้าก็เสียเวลาครับ มาแล้วก็ได้ ห่างบ้านหลายเติบอยู่ ตัวแดงน้ำหันเดี๋ยวก็เห็นเนาะครับนะ 11 แต้ม 11 คะแนน ตัวนี้ ตัวผู้กำลังไล่คล้องอยู่นี่ 5.5 คะแนนครับพี่น้องเนี่ย งัวกับนมส้มนะครับ ขายตะกอมาอีกตัวหนึ่ง งัวรุ่นตัวผู้ คอกนี้ก็ได้สามตัวครับพี่น้องเนี่ย เปรียบเทียบเอาเด้อครับพี่น้อง ราคาตอนพุ้นกับตอนพี้ก็ได้ นายฮ้อยเเม่งก็ว่ามันก็บ่ขยับหลายปานใดดอก แต่ก็ว่าสิเพียงแต่ขายคล่องขึ้นเก่า ขึ้นมา ขึ้นมานิดหน่อยครับพี่น้อง แล้วแต่งัวครับ คันงัวอ้วนงัวขุน สายทางเวียดเพิ่นซื้อ เพิ่นก็ซื้องัวอ้วนงัวหยังเพิ่นก็ ราคามันก็ดีจั่งว่าล่ะ งัวอ้วนครับ บ่ว่าเขตใดครับ งัวอ้วนน่ะ งัวเปรี้ยวงัวหยังก็ซั่นราคาดีอยู่ แต่ว่าคันงัว ไอ้พวกงัวรุ่นงัวหยังหรืองัวโค้งซี้ก็เปรียบเทียบแล้วก็บ่ขึ้นหลายปานใด แต่ว่าความต้องการมันก็เริ่มสิมีจักหน่อย เพิ่นได้เงินได้ทองหยังมา เพิ่นก็ต้องการเอาเข้าไปเลี้ยงไปหยังครับ เพิ่นว่ามันถูกดีอยู่ช่วงนี้ก็ได้ บวกกันขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นแหละครับ เนี่ย ราคาก็ได้ ผมว่าหลักร้อยหลักพันเท่านั้นล่ะ ให้ขยับหลาย ก็ที่อาจสิเป็นแต่ว่างัวเฒ่าใหญ่เพิ่นล่ะครับ งัวเปรี้ยวงัวเถิกเพิ่นจั่งซั้นล่ะ งัวเฒ่าน้อยๆ ที่ก็เป็นตามธรรมชาติไปนะครับเนี่ย ขยับขึ้นมานิดๆหน่อยๆ นายฮ้อยเเม่งก็เคยไปซื้อแถวคอก เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งช่องทางอื่นก็ว่าขึ้นมาหลายว่าซั่น เดี๋ยวเขาว่ามันขยับมาต้อง ออกมาต้อง 2,000 3,000 แล้วว่าซั่น โอ้ย มันบ่คักปานนั้นดอก ซั่นดอก ก็ไปซื้อเอาตามราคาตามตลาดนัดตามหยังเอา มันเป็นจั่งใดครับ ก็ไปต่อเพิ่นเอาตามตลาดนัด บางคนก็ฮ้องแพง จะเคยนายฮ้อยเเม่งบอกไว้ล่ะ บางคนก็ฮ้องหมิ่นๆ เนี่ยเสร็จแล้วก็มาลงบ้านครับพี่น้องเนี่ย มืดพอดีเลย มืดคักมื้อนี้ก็ได้ ครับ นายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ